สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
วันนี้มีข่าวร้อนแรงให้คุณได้ติดตาม เอเวอร์ตันปิดดีลคว้า เคียร์แนน ดิวส์บิวรีฮอลล์เซ็นสัญญายาว ห้า ปีเต็ม ขณะที่เชลซีเองเตรียมขยายสัญญาใหม่ให้มาร์ค คูคูเรญ่า ทั้งหมดนี้จะส่งผลต่ออนาคตของสิงห์บลูส์อย่างไร ไปดูกันครับ
สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน เจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาเย็นๆ แบบนี้กับการอัปเดตข่าวของสโมสรเชลซี สำหรับคลิปนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรที่เข้มข้นเหมือนเคย ทั้งข่าวการปล่อยตัวนักเตะและข่าววงในของสโมสร แต่ว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับนักเตะคนไหนนั้น ต้องรับชมให้จบคลิปนะครับ ไปที่ข่าวแรกเป็นการปล่อยตัวนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรอีกรายแล้ว เมื่อสโมสรเอเวอร์ตันคว้าเคียร์แนน ดิวส์บิวรีฮอลล์ร่วมทัพเซ็นยาว ห้า ปีกันเลยทีเดียว เว็บไซต์ของสโมสรเอเวอร์ตันหนึ่งทีมดังแห่งในย่านเมอร์ซี่ไซด์ประกาศคว้าตัวเคียร์แนน ดิวส์บิวรีฮอลล์กองหน้าจากเชลซี มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อย โดยสัญญาระยะยาว ห้า ปี ซึ่งจะผูกมัดนักเตะรายนี้ไว้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสามสิบ การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญของเดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันในการเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมสำหรับฤดูกาลใหม่ ถึงแม้ว่าสโมสรเอเวอร์ตันจะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขค่าตัวอย่างเป็นทางการ แต่สื่อยักษ์ใหญ่จากอังกฤษอย่าง Sky Sports ได้คาดการณ์ว่า ดีลนี้มีมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และอาจสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์หากเงื่อนไขโบนัสต่างๆ ครบถ้วนตามที่ระบุไว้ในสัญญา ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับนักเตะที่พิสูจน์ฝีเท้ามาในเวทีระดับสูงมาแล้ว เคียร์แนน ดิวส์บิวรีฮอลล์วัย ยี่สิบหก ปี ถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่น่าจับตามองในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลที่แล้วเขาลงสนามให้เชลซีไปถึง สามสิบหก นัด โดยเฉพาะการเป็นกำลังหลักในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งลงเล่นครบทุกนัด และช่วยทีมคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังมีส่วนร่วมในทีมชุดแชมป์คลับโนคัพที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าดีลนี้เอเวอร์ตันได้นักเตะที่มากประสบการณ์ และพร้อมลงสนามทันที การคว้าตัวเดสเบอรี่ออลถือเป็นการเสริมทัพรายที่ สี่ ของเอเวอร์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเทียโนบารีกองหน้าจากบียาเรอัล มาร์คทราเวอร์สผู้รักษาประตูจากบอร์นมัธ อดัม อัสนู แบ็กซ้ายจากไบเยิร์นมิวนิก และคาร์ลอส อัลการัส กองกลางที่ซื้อขาดจากฟลามิงโกหลังยืมตัวมาใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เรียกได้ว่าเดวิดมอยส์กำลังสร้างทีมที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีกและเป้าหมายที่สูงขึ้นในฤดูกาลนี้ ดิวส์บิวรีฮอลล์ไม่ใช่แค่นักเตะที่มีฝีเท้าดี แต่เขายังนำประสบการณ์จากเวทีระดับสูงมาด้วย การที่เขาลงเล่นในทุกนัดของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและมีส่วนในแชมป์คลับเวิลด์คัพแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับมือกับความกดดันและความมุ่งมั่นในสนาม นอกจากนี้อายุ ยี่สิบหก ปีของเขายังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ และพร้อมพัฒนาต่อไปในทีมเอเวอร์ตัน แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ดิวส์บิวรีฮอลล์จะกลายเป็นตัวหลักในแดนกลางของเอเวอร์ตันได้ทันทีหรือไม่ เขาจะช่วยพาทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินทะยานสู่ท็อป สิบ ของพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า อย่าลืมติดตามและแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นการไว้วางใจนักเตะตัวเก๋าเกมหัวฟูของเรา เมื่อเชลซีเตรียมมอบสัญญาใหม่ให้มาร์ค คูคูเรญ่าให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไป ข่าวร้อนแรงจากสแตมฟอร์ดบริดจ์มาแล้ว ตามรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดัง เชลซีเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับมาร์ค คูคูเรญ่าฟูลแบ็กตัวเก่งชาวสเปน เพื่อผูกมัดอนาคตของเขาไว้กับทีมในระยะยาว และปิดประตูข่าวลือเรื่องการย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์แห่งซาอุดิอาระเบียที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงความสำคัญของดีลนี้ และทำไมมาร์ค คูคูเรญ่าถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของเชลซีในยุคใหม่ มาร์ค คูคูเรญ่าย้ายมาจากไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และใช้เวลาเพียง สาม ฤดูกาลในการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน ฉลาด และทุ่มเท เขากลายเป็นขวัญใจแฟนบอลเชลซีอย่างรวดเร็ว ล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาลงเล่นให้เชลซีถึง ห้าสิบสี่ นัด โดยเป็นตัวจริงถึง สี่สิบเจ็ด นัด ทำได้ เจ็ด ประตูและ สาม แอสซิสต์ สถิติที่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็ก ยิ่งไปกว่านั้น ความสำเร็จครั้งใหญ่ของเชลซีในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างการคว้าแชมป์สโมสรโลกเหนือ เป เอส เชในรอบชิงชนะเลิศ มาร์ค คูคูเรญ่าคือหนึ่งในคีย์แมนที่ช่วยให้ทีมกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ ภายใต้การนำทัพของกุนซือ เอนโซ โมเรสกา เขาไม่ใช่แค่ฟูลแบ็กแต่เป็นผู้นำในสนามที่ช่วยขับเคลื่อนเกมทั้งรุกและรับอย่างสมดุล ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและความสำคัญในแผนของมอเรสกา ไม่น่าแปลกใจที่เชลซีตัดสินใจยื่นสัญญาใหม่ให้มาร์ค คูคูเรญ่าเพื่อต่อสัญญาจากฉบับเดิมที่กำลังจะหมดลง ตามรายงานของโรมาโน การเจรจาคืบหน้าไปด้วยดี และคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ เพราะตัวนักเตะเองก็มีความสุขกับชีวิตในลอนดอน และไม่มีแผนจะย้ายไปเล่นที่อื่นในตอนนี้ ดีลนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรักษานักเตะคนสำคัญไว้ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าเชลซีจริงจังกับการสร้างทีม เพื่อกลับไปทวงความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลยุโรป การปิดข่าวลือเรื่องการย้ายไปอัลนันเซอร์ ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสร ในการรักษาขุมกำลังที่ดีที่สุดไว้ เพื่อสู้ศึกในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป ลองนึกภาพทีมเชลซีที่ไม่มีมาร์ค คูคูเรญ่าดูสิ ความสามารถในการเติมเกมรุกจากด้านข้าง การตัดบอลที่แม่นยำ และพลังงานที่ไม่มีหมดทำให้เขาเป็นฟันเฟืองสำคัญในระบบของมาเรสกา เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่ทำตามหน้าที่ แต่เป็นคนที่สร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ ๆ อย่างที่เราเห็นในนัดชิงสโมสรโลก
นอกจากนี้ความเป็นผู้นำของเขายังช่วยประสานงานในแนวรับ และสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อายุน้อยกว่า อย่างที่มาเรสกาเคยกล่าวไว้ว่า คูคูเรญ่าคือหัวใจของทีมในสนาม ดังนั้นการต่อสัญญาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มการเล่น แต่ยังเป็นการลงทุนในจิตวิญญาณของทีมด้วย ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี คูคูเรญ่ายังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ และมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกไกล การต่อสัญญาครั้งนี้จะทำให้เขาอยู่กับเชลซีไปจนถึงช่วงปลายยุค สองพัน ซึ่งเป็นช่วงที่นักเตะมักจะผสมผสานความแข็งแกร่งทางร่างกายเข้ากับประสบการณ์ได้อย่างลงตัว แฟนๆ สิงห์บลูคงหวังว่าจะได้เห็นเขาวิ่งหลากเละทางฝั่งซ้ายไปอีกหลายปี แล้วคุณคิดว่าอย่างไรกับดีลนี้บ้าง คุณคิดว่าการต่อสัญญากับมาร์ค คูคูเรญ่าจะช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์อะไรได้บ้างในฤดูกาลหน้า อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นความรู้สึกของเจ้าหนุ่มน้อยเอสเตวาวิลเลียนกับก้าวแรกของตำนานใหม่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมเจ้าตัวต้องการอะไรจากสโมสรใหม่ของเจ้าตัวไปรับชมกันครับ แฟนๆเชลซีได้เฮหลังจากการรอคอยอันยาวนานในที่สุดสโมสรเชลซีก็ได้เปิดตัวเอสเตวาวิลเลียนปีกดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากพันเมลัสอย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกใหม่ของทัพสิงโตน้ำเงินครามการเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ แต่ต้องรอจนกว่าดาวเตะชาวบราซิลจะบรรลุนิติภาวะและลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับต้นสังกัดเก่าอย่างพันเมลัสซึ่งเป็นการปิดฉากที่สวยงามในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกโดยเอสเตวาโชว์ฟอร์มสุดเจ๋งด้วยการยิงประตูใส่เชลซีเองนี่คือสัญญาณของอนาคตที่สดใสที่รอเขาอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในชุดเหย้าสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ของเชลซีเอสเตวายืนยิ้มแย้มพร้อมถ่ายภาพอย่างภาคภูมิใจหลังเซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสรการเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการต้อนรับนักเตะใหม่แต่ยังเป็นการจุดประกายความหวังให้แฟนๆว่าดาวรุ่งรายนี้จะกลายเป็นตำนานคนต่อไปของสโมสรด้วยความเร็วความคล่องตัวและทักษะการเลี้ยงบอลที่แพรวๆเอสเตวาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลบราซิลและตอนนี้เขาได้ก้าวสู่เวทีพรีเมียร์ลีกเพื่อพิสูจน์ตัวเองในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสื่ออย่างเป็นทางการของเชลซีเอสเตวาเผยถึงความตื่นเต้นและความฝันของเขาที่ได้มาร่วมทีมยักษ์ใหญ่แห่งลอนดอน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาที่นี่ซึ่งเป็นที่ที่ชาวบราซิลมากมายได้สร้างประวัติศาสตร์ผมหวังว่าจะได้เดินตามรอยเท้าของผู้คนที่เคยเขียนเรื่องราวอันงดงามที่เชลซีเช่นเดียวกับที่พวกเขาทำเขายังเปิดใจถึงแรงบันดาลใจสำคัญในชีวิตว่า
แรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดของผมคือการมอบความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว ไม่ใช่แค่ตำแหน่งหรือความสำเร็จ แต่เพื่อครอบครัว เพราะผมรู้ว่าผู้คนทำงานหนักขนาดไหน เมื่อเราพยายามอย่างหนัก เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่เราต้องการ ความฝันของเรา ดังนั้นสิ่งที่ผมทุ่มเทให้กับพวกเขาในวัยเด็กจึงเป็นสิ่งที่ผมทุ่มเทมาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อพูดถึงเป้าหมายระยะยาว เอสเตวาไม่ลังเลที่จะเผยความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ ผมต้องการคว้าแชมป์ทุกรายการเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกและส่วนตัวผมแล้ว ผมต้องการเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก และทำงานหนักต่อไปเพื่อให้ความฝันเหล่านี้เป็นจริง เอสเตวาวิลเลียนไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับแฟนฟุตบอลที่ติดตามลีกบราซิล โดยวัยเพียง สิบแปด ปีเขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันน่าทึ่ง ในฐานะปีกของพัลเมรัส ด้วยการเลี้ยงบอลที่ฉลาดการจบสกอร์ที่เฉียบคม และวิสัยทัศน์ในสนามที่เกินวัย และการยิงประตูในเกมชิงแชมป์สโมสรโลกที่พบกับเชลซี เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายในยุโรป ทีมงานของเอนโซ มาเรสกากุนซือใหม่ของเชลซี มองว่าเอสเตวาวิลเลียนคือชิ้นส่วนสำคัญในแผนการสร้างทีมเพื่ออนาคต การมาถึงของเขายังเป็นสัญญาณว่าเชลซีกำลังลงทุนในนักเตะรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนโฉมเกม และแฟนๆต่างตั้งตารอว่าเขาจะสามารถสานต่อมรดกของตำนานบราซิเลียน อย่างวิลเลียน ดาวิด ลุยส์ หรือเตียโกซิลวา ที่เคยสร้างชื่อในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้หรือไม่ ด้วยความมุ่งมั่นและความฝันอันยิ่งใหญ่เอสเตวาวิลเลียนกำลังเริ่มต้นการเดินทางใหม่กับเชลซี เขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกรวมถึงการแข่งขันในแชมเปี้ยนส์ลีกที่เต็มไปด้วยทีมยักษ์ใหญ่ แต่ด้วยพรสวรรค์และทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของเขา แฟนๆ มีเหตุผลมากมายที่จะตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาจะนำมาสู่สโมสร การเปิดตัวของเอสเตวาวิลเลียนไม่เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นของนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่ง แต่ยังเป็นการจุดประกายความหวังให้แฟนๆเชลซีทั่วโลกว่า สิงโตน้ำเงินครามกำลังจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ด้วยพลังของเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้ และคุณครับคิดว่าเอสเตวาวิลเลียมจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของเชลซีได้หรือไม่ เขาจะสามารถปรับตัวเข้ากับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกได้เร็วแค่ไหน อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเชลซีและเอสเตวาวิลเลียมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ